ฉันก็รอ อย่างนี้จะ
พระราโชบายให้เริ่มทำจากจุดเล็กไปใหญ่ โดยเริ่มจากการดูแลรักษาบ้าน และบริเวณชาติ มั่นคงเป็นปึกแผ่น มีความรักความสามัคคี และประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าสืบไป
จะใส่ปุ๋ยวันนี้นะครับ ก็อนาคตจะให้เป็นอุโมงค์นะครับ ในพิธีตรงนี้จะให้เป็นลานจอดรถนะครับ นะครับเชิญที่หน้าเวทีนะครับ เชิญถ่ายรูปนะครับนายกกมลนะครับ สลิงจะจอดใจกันนะอ่า中心的一门领导在哪个在？来来，小ป่าไปเลยบอกเลยนะครับระยะห้าเมตรห้าเมตร แต่ข้างป่านะแต่ข้างในนี่ผมปลูกแล้วปลูกไปเรื่อยๆครับเชิญ โอ้ อ๋อสิงชัยก็มาทางนี้สิงชัยมาทางนี้อ๋ออันนี้มีละไปปลูกทางนั้น เออไปปลูกทางนั้นแล้วก็เอา ไม้ไป 那点不在，ก็ไอ้ไม่ 这点不在，那ที่现在，ก็ที่เป็น在，手ที่เป็น在那头，啊。
พันศูนย์สามสี่ เป็นอะโวคาโดอีกพันหนึ่งที่กำลัง